เย้ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะ กลับเข้าสู่ Channel cloudy twenty-nine ด้วย เย้ อยู่กับพี่ฟ้าคนเดิมนะคะ เพิ่มเติมคือ ไอ ดี แท้นั่นเอง แต่ว่าเห็นใช่ไหมว่าชุดพี่ฟ้ามันแปลกตรงไหน ตรงที่แขนพี่ฟ้าเนี่ย ข้างในเป็นสีชมพู ข้างนอกเป็นสีฟ้า พี่ฟ้าแต่งผิดนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยกลับไปแก้กัน ตอนนี้เรามาทำเป้าหมายของเราให้สำเร็จกันก่อนดีกว่าค่ะ นั่นก็คืออะไร การขุดหาเพชรนั่นเองนะคะ โอเค ไปเริ่มกันเลย ตอนนี้ในตัวเรามีหินน้อยมากเลยอะ น้อยจริงนะเนี่ย เดี๋ยวพี่ฟ้าขอเอาหินเพิ่มก่อนนะคะ เผื่อบางทีต้องต่อบล็อก ขึ้นต่อบล็อกลงอะไรอย่างนี้นะ จะได้ไม่เดือดร้อนกันนะคะ นี่ มี ไอ ดี แท้แล้วนะ ใครที่ถามกันเข้ามานะนอกจากจะมี ไอ ดี แท้แล้วเนี่ย พี่ฟ้ายังกลับมาพร้อมกับคอมใหม่ด้วยนะคะ หลายคนคงน่าจะรู้ละ เพราะว่าพี่ฟ้าได้ประกาศผ่านแฟนเพจไปแล้ว ดีใจมากๆเลย เล่นเกมได้โอเคขึ้นเลยนะคะ แบบภาพชัดรื่นขึ้นเลยอะ แต่ว่าประเด็นคือตอนนี้ หืม ปิดรูไว้ดีกว่าไหมตรงนี้ ดู ดูอันตรายนะคะ <laughs> กลัวจังเลยอะไรที่เป็นแบบนั้น เพราะว่ากลัวไอ้พวกนั้นมันออกมา พวกไหนหรอ monster นะคะ อ่ะ เราขุดทางขึ้นไว้ให้ตัวเองด้วยดีกว่า อันนี้พี่ฟ้าไม่อยากตกเลยอะ เพราะว่าอาหารเหลือน้อยแล้วอะ วาย อันนี้ก็มี ปิดไว้ได้ไหมอะ พี่ฟ้ากลัวมากเลยอ่ะ มาพูดถึงคอมพี่ฟ้าดีกว่า จะบอกว่าพี่ฟ้ามีคอมใหม่แล้วใช่ไหม แล้วเราน่าจะได้ทำอะไรมากขึ้นอย่างที่บอกไปตอนแรกนะคะ โอ๊ย ตรงนู้นมี creeper เดี๋ยวตรงนี้พี่ฟ้าต้องปิดรูก่อน อืม ใช่ใช่ ในเมื่อเราสู้ยากเราก็ปิดไปเลยนะคะ ไม่ให้มันออกมาเลยมันจะชอบอยู่ตามไอ้พวกนั้นแหละ โอ้ หนีไปแล้ว สับขาหลอกพี่ฟ้าหรือเปล่า ทำเป็นหนี พอเราลงไปมันก็จะออกมา ใช่ไหม ใช่แน่ๆ แต่ตอนนี้ขอแวะเก็บเหล็กก่อนนะคะ โอ้ เยอะมากเลย เอามาพูดถึงเรื่องคอมใหม่กันก่อนดีกว่า เออ พี่ฟ้าก็เลยได้ทำอะไรใหม่ๆ เช่นแบบ แบบ Toy Story นะ ซึ่งอาจจะเป็นที่ถกเถียงเล็กน้อยว่า คลิปพี่ฟ้าเนี่ยมันชัดหรือไม่ชัดนะ คือที่พี่ฟ้าเล่นอ่ะมันชัดนะคะ แต่ว่าพอเสร็จแล้วอ่ะ ออกไปแล้วอ่ะ แบบอัพลง YouTube อะไรอย่างเงี้ย ทำไมมันไม่ชัด อันนี้พี่ฟ้าไม่ทราบเหมือนกันนะ เอ้ย กลัว กลัวจริง ดูเสียงดิ มันใกล้ อ๋อ นี่ไง มันอยู่นี่ อ้าว แล้วยังไงอ่ะ เขาจะตายไหม ให้เขาเจอเพชรก่อนเถอะ นะจ๊ะ ให้เขาเจอเพชรก่อนนะจ๊ะ ไม่อยากทำให้น้องๆผิดหวังนะ ไหนๆก็มาถึงขนาดนี้แล้วนะ จะกั้นมันยังไงดีคะเนี่ย เดี๋ยวนะ พี่ฟ้าต่อบล็อกตรงนี้ก่อน นั่นไงมันมาแล้วนะคะ นี่ เราก็กั้นอย่างนี้ไปแล้วกัน มันคงเข้ามาไม่ได้เนาะ ถามจริง creeper อะลงบันไดเป็นปะ <laughs> อยากรู้อะ ถ้ามันลงบันไดไม่เป็นพี่ฟ้าก็จะใจชื้นลงไปนิดนึงว่า อุ้ย ว่ามันคงลงมาหาพี่ฟ้าไม่ได้นะคะ โอ้ย ซอมบี้ ตายแล้ว เฮ้ย แต่ว่าอันนี้เราไม่ต้องกลัวดิ เรามีดาบ เดี๋ยวเดี๋ยว การที่จะได้เพชรอันนึงเนี่ยมันมันยากขนาดนั้นเลยเหรอ ลองวางเตียงนี้นอนได้ปะ เวลาเนี้ย อยากรู้ ไม่ได้ ตอนกลางวันเหรอ ใช้ skill เดิมไม่ได้แล้วนะคะ คือการหลับหนีมันเนี่ยไม่ได้แล้ว ไม่ต้องมามองหน้า ขึ้นมาแด่ เฮ้ย แล้วทำไมไม่ลง เอางี้ดีกว่า ไม่บอกให้เขาขึ้นอ่ะ ทำไมไม่ลงไป กลัว ยังไงต่อ ยังไงต่อดี อ้าว อ้าว ตายไปแล้ว <laughs> เย่ ไม่เป็นไรค่ะ โอเค เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ พี่ฟ้าขอจัดการตัวเองก่อนนะน้องๆ จัดการตัวเองยังไงเหรอ เอาบล็อกปิดตรงนี้ก่อนนะคะ มันจะได้ไม่ต้องมานะ โอเค เหมือนจะเงียบไปแล้ว ปิดสูงๆไปเลยค่ะ เราจะได้เหมือนอยู่คนเดียวนะ โอเค อ่า เรามาเจอ redstone กันแล้ว โอเค เก็บไปเลย ตอนนี้ยังไม่เจอเพชรนะคะ แต่ว่า เจออันนี้ไปก่อน โอ้โห มันมันแตกเยอะออก แตกออกมาเยอะมากเลยอ่ะ ก้อนเดียวเองนะเนี่ย ทำไมพี่ฟ้าเก็บไม่ได้อ่ะ เหลือของมันเต็ม ใช่ด้วยค่ะ ของพี่ฟ้าเต็มไปแล้วอ่ะ มันก็เลย เอาอะไรออกดีคะ รั้วแล้วกัน ซึ่งไม่รู้จะเอามาทำอะไรนะ เออ ทิ้งไปเลย เก็บต่อค่ะ มันใช้ทำวงจรได้ใช่ไหม เห็นมีคนบอกพี่ฟ้า น้องๆหลายคนมาคอมเมนต์นะคะ นู่นนี่นั่น แล้วก็มีคนบอกจำได้ว่า อ๋อ เฮ้ย โอ้ย เดี๋ยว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  เราไม่ได้เห็นแค่ซอมบี้นะ เราเห็นเพชรอยู่ตรงนั้นใช่ไหม ไอ้สีฟ้าๆนั่นน่ะ มันคือเพชรใช่ไหมจำได้นะคะ แต่เราจะไปยังไงกันเอ่ย แล้วเราจะข้ามอีตัวนั้นไปได้ยังไง มันจมน้ำป่อมแปมอยู่นะ โอเค แต่ไม่เป็นไร ยังไงเราก็ต้องไปนะคะ เพื่อเป้าหมายใหม่ของเรา โอเค ตอนนี้ หาหินก่อนดีกว่าค่ะ มันมีน้อยมาก เพราะว่าเราจะต้องต่อบล็อกลงไปนะ เออ ใช่ด้วยอ่ะ มีน้องคนนึงมาคอมเมนต์ ถ้าพี่ฟ้าจำไม่ผิดที่บอกว่า เพชรมันจะอยู่ใกล้ๆกับลาวาหรือลาวาอะไรสักอย่างอ่ะ เราเจอแล้วนะคะ หนึ่งบล็อก แต่ว่าไม่รู้ว่าขุดไป เอ้ย ไม่รู้ว่ามันจะแตกออกมาเยอะเหมือน redstone หรือเปล่า อันนี้พี่ฟ้าไม่เคยเจอเพชรนะ เดี๋ยวไปดูกัน ห้าสิบสอง ห้าสิบสอง ก็โอเคแล้วนะ โอเค มันต่อบนลาวาได้ไหมเอ่ย ถ้าต่อได้ก็ดีเลยนะคะ จะได้ไปง่ายๆ ไม่ต้องขึ้นข้างบน โอ้ยได้ด้วยค่ะ โอเค อ่า สบายเลยค่ะอย่างนี้ แต่จะไม่สบายก็เพราะอีตัวนั้นน่ะ อะไรของแกเนี่ย จะมาก็มาสิยะ มันจะมาไหมอะคะสรุป เอ้ย แล้วทำไมตรงนี้มันสีม่วงอะ ใครรู้มั่ง บอกพี่ฟ้าหน่อย อะไรอะ มันคืออะไรขุดได้ไหม ไม่ได้หรอ เราใช้อันนี้ขุดได้ไหม ก็ไม่ได้ มันคืออะไรคะเนี่ย ไม่เป็นไรอย่าไปสนใจนะคะ เราต้องข้ามไปหาเพชรให้ได้ พลิกแพลงสถานการณ์แกอยู่ฝั่งนี้ ฉันก็จะไปอีกฝั่งหนึ่ง ไม่คือทำไมมัน มัน มันไม่เดินอ่ะ มันว่ายน้ำไม่เป็นใช่ไหม เหมือนพี่ฟ้าเลย พี่ฟ้าก็ว่ายน้ำไม่เป็นนะคะ ว้าย หินจะหมดแล้ว ที่เห็นว่าเงียบๆไม่ใช่อะไรพี่ฟ้าแอบเครียดอยู่นะตอนนี้ เครียดอยู่ว่าจะไปถึงยังไงกันนะคะ เหลือแปดบล็อก อ้า ตายแล้ว นู่นเพชรอยู่ตั้งตรงนู้น มีอยู่สองบล็อกนะ ตีไม่ถึงอะเนี่ย เออพูดถึง เราไปใกล้กว่านี้ก็น่าจะตีมันได้เนาะ มันไม่ได้อะ เสี่ยงตายดูไหม เออ ไม่มีทางสู้ เย้ โอเคค่ะ งั้นเราก็ไปหาเหล็กตรงนู้นต่อเลย ไม่ใช่ไปหาหินตรงนู้นต่อเลยเนาะ โอเค มืดจัง เย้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 ใครอยากให้พี่ฟ้าเล่น mod อะไรบ้าง เพราะว่าคอมตอนนี้ คงน่าจะรองรับได้ทุกอย่างแหละมั้ง อันนี้คิดเขาเอ๊บ เสียงมาอีกแล้วอะ ตาย ตาย น้องๆบอกตีแล้วก็หยุดแล้วก็ตี โอ้ ตายไวจริงๆด้วย เห็นไหมว่าสิ่งที่น้องๆบอกพี่ฟ้ามาเนี่ยได้ใช้งานจริงๆนะคะ ไม่ใช่สักแต่ว่าอ่านนะ พี่ฟ้าก็นำมาทับปฏิบัติเหมือนกันนะ อันไหนที่ฟ้าจำได้อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกกันนะดีแล้วนะคะ เดี๋ยวนะแก ไหนเพชรเราวะ <laughs> เดี๋ยวนะแก ต่อไปอย่างนี้ก่อนนะจ๊ะ เอ้ย มันใกล้เข้ามาแล้วค่ะน้องๆ มันใกล้เข้ามาแล้ว โอ้ย ตายแล้วจมน้ำ เอ้ย แย่จริงๆเชียว เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ฟ้าทำอะไรเนี่ย ทำไมพี่ฟ้าจมน้ำแบบนี้อ่ะ วางบล็อกกั้นได้ใช่ไหม น้องๆดูสิ ระยะทางกว่าจะไปถึงเพชรเนี่ยมันยากลำบากมากๆเลยนะคะ ขวานแตก ฮ่า แตกได้ยังไงกัน ขุดเข้าไปในนี้เรื่อยๆมันจะออกมาเจอไหมอะ ลองดูเนาะ ไม่เสียหายเนาะ อ๋อ นี่ไง เรามาโผล่ตรงนี้พอดี โอเค ถือว่าโอเคนะคะ มาพูดเรื่อง mod ต่อ มี mod อะไรน่าสนใจบ้าง คอมเมนต์บอกพี่ฟ้าได้ อันนี้คลิปนี้กี่นาทีแล้วพี่ฟ้าอัดไม่ได้ดูเวลาเลยนะคะ แต่คือเราต้องเอาเพชรให้ได้แหละ จะสามชั่วโมงพี่ฟ้าก็ต้องห้ามหยุดนะ <laughs> เวอร์ไปไหม สามชั่วโมงใครจะดูคะเนี่ย แล้วก็อ้อนี่ไงน้องเพชร เย้ เดี๋ยวก่อนอื่นนั้น ทำไมบล็อกวางไม่ได้แล้ว อ้าว ทำไมวางไม่ได้แล้วล่ะคะบนลาวา อ่าได้แล้ว ที่ต้องวางไม่ใช่อะไร เพราะว่า กันเหนียวนะ เฮ้ย ทำไมมันวางไม่ได้อ่ะ หรือว่ามันแล้วแต่อารมณ์ พี่ฟ้ากลัวมัน drop ลงไปข้างล่างอ่ะ จะ drop ลงไปข้างล่างไหม ห้ามนะ อย่านะ ไม่งั้นเขาเสียใจนะ อ้าย เสียวเสียว เราจะทำยังไงดีคะ ให้ได้เพชรมา อย่างนี้ไหมคะ อย่างนี้ไหมคะ เอ้ย โอ้โห หายไปหมดเลย ไม่ใช่ มันไม่มีที่เก็บ เอ้ย เดี๋ยวนะแก โง่มาก โยนอะไรทิ้งดีเนี่ย แป๊บนึงนะคะ แป๊บนึงนะคะ เมล็ดพันธุ์เนี่ย พกมาทำไมเอางี้ดีกว่า โยนทิ้งไปเลย ไม่ต้องกลับมาหาอีกนะ มันกดอะไรที่มันจะทิ้งหมดอ่ะ มัน มันต้องเป็นของชิ้นเดียวแล้วแหละ ทรายแล้วกันนะคะ อ้าว นี่มัน โอเค แก้สถานการณ์ไปก่อน แล้ว อีที่ อ่า อยู่นี่ โอเค โอเค ทำไมการได้เพชรมันยากแบบนี้คะ มัน มันอย่าตกไปข้างล่างสิ ไม่เอานะ ไม่เอานะ พี่มาเสียไปเหมือนทองแล้วนะ นี่ เย้ เย้ เราได้ไดมอนด์หรือว่าเพชรมาสองอันแล้วนะคะ เย้ เห็นไหม น้ำเสียงพี่ฟ้าดูมีชีวิตชีวาขึ้นเยอะเลยนะคะ ดีใจแบบบอกไม่ถูกนะ ฝากสารถึงน้องสองคนที่มาคอมเมนต์ใน อี พี ไหนไม่รู้ บอกไหนเพชร ไหนเพชร นี่ไงเพชร นี่ไง <laughs> เจอแล้วนะจ๊ะ กลัวแตกจังเลยอะ เดี๋ยวแล้วเราจะกลับยังไงอะคะ พี่ฟ้าอยากเลาะๆดูอยู่ เผื่อมันมีอีกอะ มันจะมีอีกไหม อันนี้อะไร ทำไมไม่หายสักที ลองขุดไปเรื่อยๆนะคะ เผื่อเจออะไรดีๆเนาะ มืดก็ปักไฟ เดี๋ยว ออกไปข้างนอกก่อน ว่ามีอะไรบ้าง อุ๊ย เจอเลสโตนอีก โห โชคดีจัง โอ้ วันนี้เนี่ยมันมหากาพย์ความโชคดีของพี่ฟ้าเลย ฆ่าซอมบี้ได้ตั้งสองตัวแน่ แถมยัง โอ้โห เดี๋ยวนะ ที่นี่ที่ไหนเนี่ย ทำไมมันทะลุยากทะลุเย็นอย่างนี้ อ้าว นี่พี่ฟ้าอยู่ตรงนี้เหรอ อ๋อ อันนี้คืออีกฝั่งหนึ่งแล้วนะคะ อ้าว แล้วยังไงต่ออะ ไม่มีที่ไปแล้วอะค่ะ ตอนนี้เพชรมันน่าจะมีแค่นี้มั้ง หรือเปล่า หรือว่าเดี๋ยวลองไปสำรวจเพิ่มอีก เอ้ย น้ำมาปลากินมด <laughs> เกี่ยวอะไร เดี๋ยวนะคะ ในนี้มีอะไรเอ่ย ติดไฟก่อน ไม่มีนะคะ ก็ไม่เห็นว่าจะมีอะไรเนาะ เย่ ตอนนี้เราได้เพชรมาสองเม็ด แล้วก็เสียไปหนึ่งเม็ด เพราะว่ามันตกลาวาไปแล้วก็เป็นความโง่จัดง่าของพี่ฟ้าเองที่ เอ่อ ไม่ยอมเก็บดีๆ เอ้ย ไม่ยอมเคลียร์ที่เก็บของดีๆนะคะ แล้วก็จัดง่าตรงไหนอีก คือพี่ฟ้าจะเอาอีเมล็ดพันธุ์นั้นมาเพื่ออะไรนะคะ จะมาปลูกป่าแถวนี้หรอ แอบโกรธตัวเองนะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ อย่างน้อยก็โชคดีแล้ว สองเม็ดก็ดีแค่ไหนแล้วนะคะ มันมาอีกแล้ว ซอมบี้ ไม่ต้องมา เพราะว่าฉันจะจบเกมไว้ตรงนี้แล้ว โอเค ตอนนี้ชีวิตที่ยุ่งเหยิงของพี่ฟ้าขอลาไปก่อนแล้วกันนะคะ ดูกัน <laughs> โห อะไรรอบข้างเต็มไปหมดเลย แถมยังมีซอมบี้ข้างหลังอีก โอเค อี พี นี้พี่ฟ้าขอลาไปแค่นี้ แล้วก็อยากจะบอกว่าเราเจอเพชรแล้วนะคะ เรามีเพชรสองเม็ดแล้วแน่ สำหรับพี่ฟ้าเนี่ยเกินพอแล้วใช่ไหม โอเคค่ะ เดี๋ยว อี พี หน้าเราจะกลับขึ้นไปข้างบนกันและ ได้เพชรมาสองเม็ด เดี๋ยวจะเอามาทำอะไร เดี๋ยวติดตามกัน อี พี หน้านะคะ ไม่รู้ว่ามันจะทำอะไรได้อีกนะ โอเค สำหรับ อี พี นี้ขอบคุณมากสำหรับการรับชมนะคะ บ๊ายบาย